สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมา เรียนเรื่องของการสร้างแตงโมนะครับผลแตงโม ผ่าซีกตรงนี้นะฮะด้วย AI นะครับ เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปสร้างกระดาษนะฮะ สมมติครูสร้างเป็น A4 ธรรมดานะฮะเป็นแนวนอนแล้วกันนะฮะ ได้มาอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือไปเลือก วงกลมนะฮะเลือกวงกลมหรือวงรีตัวนี้ จะยังไม่เอาสีนะครับก็ไปที่ คลิกที่วัตถุตรงนี้แล้วก็ นันไว้ก่อนนะยกเลิกไว้ก่อน เอาเป็นเส้นขอบไว้ก่อนก็ได้นะฮะลากเป็น วงรีมานะ ลากเป็นวงรีเข้ามาก่อนนะฮะ ปรับแล้วแต่เลยนะฮะปรับตามใจชอบนะฮะ จากนั้นก็ ไป เลือกเส้นนะครับเลือกเส้นมาหนึ่งเส้นนะฮะ แล้วก็ เราจะใช้เส้นตรงนะฮะโดยดู แนวของกึ่งกลางนะฮะคลิกหนึ่งที แล้วก็ลากไปโดยใช้เนี่ยจะมีเส้นบอกอยู่นะฮะเป็นเส้น นอนอย่างนี้คลิกอีกหนึ่งที แล้วก็ไปที่ลูกศรดำนะครับตรงนี้ปุ๊บนะฮะ จากนั้นเราก็คลุมทั้งหมด แล้วก็มาที่ Pathfinder ตัวนี้ คลิกเลือกจุด3จุดแล้วก็มาที่ Device ตรงนี้ นะฮะ คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกนอกงานนะฮะ แล้วก็คลุมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่เส้นขอบนะฮะคลิกขวา แล้วก็ ungroup ครับพอ ungroup เสร็จเราจะสามารถแยกนะฮะ นี่ออกมาอย่างนี้ได้เลยเราก็ delete ด้านบนออกไปเลยนะครับสำหรับ Pathfinder ถ้าใคร หาด้าน ตรงข้างเนี่ยไม่เจอนะฮะเราไปที่ Windows ก็ได้นะ ไปที่ Windows แล้วก็ไปหา Pathfinder ตรงนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้อย่างนี้มาแล้วเราก็จะไป ทำชั้นของแตงโมนะฮะมีเปลือกนอกเปลือกในต่างๆก็ไปที่Pen Tool อีกเหมือนกันนะฮะไป ปากกาตรงนี้แล้วก็เริ่มสร้างนะฮะ โดยกะมาเอาตรงนี้มาก็ได้ให้มันอยู่ข้างนอกนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็หากึ่งกลางมัน จากนั้นก็ ลากอย่างนี้ครับ นี่ แล้วก็ นี่ นะฮะเมื่อกี้ลากมา กึ่งกลางเสร็จแล้วก็ พอถึงกึ่งกลางตรงนี้เมื่อกี้เราปล่อยมือนะปล่อยนิ้วแล้วก็ลากมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ลากมาตรงนี้เสร็จก็คลิกนะฮะ คลิกเสร็จก็ไปลูกศรดำ คราวนี้นะฮะเราก็ลากอีกเส้นหนึ่งนะครับ ลากอีกเส้นหนึ่งโดยการเพนทูเหมือนกันนะฮะอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะทำเปลือกด้านในนะฮะเปลือกด้านใน ทำนองเดียวกันครับหาจุดกึ่งกลางโดยตรงนี้คลิกค้างไว้ ดึง แล้วก็ลาก นะฮะ แล้วก็ไป ลูกศรดำหรือลูกศรขาวก็ได้นี้คุณจะไปลูกศรขาวเพื่อปรับ แกนตัวนี้นี่ให้มันพอดีนี่นะฮะปรับหมุนแกนไปมานะฮะ ครับเมื่อเราทำเส้นแบ่งเป็นชั้นอย่างนี้หมดแล้วนะฮะก็จะมีอยู่3ชั้นมี เปลือกนอกนะฮะ เปลือกในแล้วก็เนื้อนะฮะเนื้อแตงโม คราวนี้เราก็ ไปลูกศรดำนะฮะแล้วก็คลุมทั้งหมดเลย คลุมทั้งหมดก็ไป Pathfinder อีกนะฮะ ไปคลิก3จุดตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกDivide ตัวนี้ฮะ คลิกเลยครับ คลิกนอกงานทีหนึ่ง คลุมอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเส้นของตัวไหนก็ได้ฮะไปให้โดนเส้นแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ ungroup ครับ ตอนนี้เราจะแยกมาเป็นแต่ละชั้นต่างกันอย่างนี้ได้แล้วนะฮะแต่ละชิ้นเลย ต่อมานะฮะ ก็ลงสีครับ เราจะไปเลือกสีของเปลือกนะฮะ คลิกให้ออกมาเป็นสี เลือกสีอาจจะเป็นเขียวเข้มหน่อยก็ได้นะฮะเปลือก แล้วก็ไปเทตรงนี้ ต่อมาฮะ เปลือกใน ก็ไปเลือกสีเขียวที่มันอ่อนลงมานะฮะ ต่อมานะฮะ ตัว เนื้อแตงโมก็ไปเลือกสี ในเนื้อแตงโมนี้อาจจะทำเป็น พิเศษนิดนึงก็เป็นไฮไลท์นะฮะ gradient ก็ได้ครับก็คือ สมมติเลือกสีแดงมาแล้วเนี่ยเราไปที่ตัวนี้ฮะ ที่ gradient ตัวนี้คลิกเลือก คลิกที่แถบ ตอนแรกมันจะเป็นขาวดำอย่าไปสนใจนะฮะ ปรับมุมไว้ก่อนเป็น90แล้วก็ มาคลิกนะฮะ double click ที่จุดตัวนี้ ไปเลือกสีปกติก่อน เป็นสีแดงสีแดงกำๆงี้ แล้วก็ไปเลือกจุด double click ที่จุดนี้ไปเลือกสีแดงปกติ นะฮะจากนั้นเรายังสามารถมาปรับแต่งในส่วน ของความเข้มความสว่างได้อีกนะฮะ เช่น double click ตรงส่วนนี้ จะให้มันเข้มกว่าเดิมก็ไปที่จานสีครับ ปรับได้เลย เห็นไหมฮะ นี่ปรับอย่างนี้ได้เลย ด้าน สว่างก็เช่นกันครับปรับให้มันสว่าง ขึ้นอีกนิดก็ได้ จากนั้นนะฮะ เราก็จะมาทำอะไรเราจะมาทำ ส่วนของเม็ดนะฮะทำส่วนของเม็ดก่อนจะไปทำส่วนของเม็ดเราไปยกเลิกเส้นพวกนี้ก่อนเส้นขอบอะนะฮะ คุม แล้วก็ไปเลือกเส้นขอบแล้วก็ไปขาวคาดแดง นี่ยกเลิกเส้นขอบให้มันไม่ดูเป็นการ์ตูนจนเกินไป จากนั้นเราจะไปเลือกสีครับไปเลือกสีดำ เลือกสีดำมาทำอะไร เลือกสีดำมาทำเม็ดครับ ไปเลือก Pen Tool นะฮะ สร้างเป็นอันใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยลบไม่ใช่ค่อยลดขนาดครับมันจะได้ ง่ายต่อการสร้างกำหนดจุด1จุด แล้วก็เป็นเส้นตรงนะฮะหาแนวเป็นเส้นตรงคลิกค้างไว้ครับแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ ปล่อยมือนะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งไปชนกันด้านบนนี้ จากนั้นไปที่ลูกศรขาว ปรับครับ ปรับดึงมุมให้มันป้านให้มันยังไงก็ได้อย่างเช่นด้านบน เนี่ยนะฮะถ้าเราคลิกอยู่ลูกศรขาวเนี่ยนะฮะเราไปคลิกที่งานเราจะเห็นจุดกลมๆตรงนี้เราสามารถดึงมันลงมาคลิกค้างดึงลงมา เพื่อไม่ให้มันแหลมจนเกินไป อย่างนี้นะฮะเราก็ได้ตัว เม็ดละ ทำไฮไลท์ด้วยก็ได้นะฮะถ้าจะทำไฮไลท์ก็ไปเลือก นี่ อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปเลือกสีนะครับ ไปเลือกสีเสร็จปุ๊บเลือกสีอย่างนี้นะฮะ สีเป็นสีขาวเป็นไฮไลท์มาวางนะฮะ เอามาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวางเสร็จนะฮะ เราจะทำเป็น ให้มันเบลอนะฮะเป็นเอฟเฟกต์ก็ไปเอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็ไปเบลอตรงนี้นะฮะแล้ว Gaussian blur Gaussian blur แล้วก็ นี่นะฮะปรับให้มันเบลอตามใจชอบ เอาใหม่นะฮะนี่ Gaussian blur นี่นะฮะ ให้เป็นตามใจชอบ แล้วก็ โอเคไปนะฮะ ถ้ามันยังสว่างอยู่เราก็ไปที่นี่ได้นะฮะ ไปที่ transparency ตัวนี้ ปรับจาก100ก็ลดลงมา นี่นะฮะ อยู่ที่เราเลยนะฮะจะปรับยังไงนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อได้แล้วเราก็คุมนะฮะคุม แล้วก็คลิกขวาเพื่อจะไปกรุ๊ปครับ กรุ๊ปเสร็จเราก็สามารถย่อขยายได้เลย กดชิปย่อ นะฮะ แล้วก็ นำไปเล็กไปก็ขยายหน่อย นะฮะ นำไปวางไว้ ที่แตงโม แล้วก็ alternate ลากมาได้เลยนะฮะ
ก็ไปอาบน้ำที่ห้องน้ำไป ก็จะรู้
นะฮะ ปรับมุมมันนิดนึงนะฮะนี่ให้มันเอียงให้มันอะไรเป็นธรรมชาตินิดนึง
ทำเป็นได้ไงวะ
หมุน นี่นะฮะ
น่าจะต้องการมากเลยนะ
อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เราจะทำเป็นไฮไลท์ ให้ดูผิวมันหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะไปเลือกสามชั้นนี้ก็คือชั้นของเนื้อแตงโมแล้วก็เปลือกทั้งสองข้างเราคุมอย่างนี้ก็ได้ฮะคุมให้โดนสามชั้นนี้เลย นี่นะฮะ แล้วก็ไปคลิกขวาแล้วกรุ๊ปไว้ชั่วคราว แล้วเราจะมา คลิกนอกงานนะฮะไปที่พู่กันเอ้ยขอโทษครับไปที่ปากกานะฮะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสี ออก เนี่ยขาวๆออกไปคุมชมพูนิดนึง ให้มันใกล้เคียงกับเนื้อแตงโมนิดนึงนะฮะ แล้วเราทำอย่างนี้ครับ เราคลิก อาจจะทำเส้นเป็นโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้มาก็ได้ ให้มันคุมไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราค่อยตัดออก พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะจดเส้นอย่างนี้นะปุ๊บเราก็จะทำ อันดับแรกก็คือไปตัวนี้ก็ได้ฮะ transparency เนี่ยนะฮะ transparency ปุ๊บไปปรับ นี่ให้จางลงอย่างนี้ แล้วก็ไปคลิกลูกศรดำนะ พอลูกศรดำเสร็จปุ๊บเราไปคุมเลยฮะลูกศรดำเสร็จไปคุม ทั้งหมดเลยนะคุมทั้งหมดเลยแล้ว Shift M ครับกด Shift แล้วก็ M นะแล้วก็ กด Alternate ค้างไว้แล้วไปคลิกส่วนที่เกินออกมานี่นะฮะเป็นการลบส่วนเกินนั่นเองจากนั้นไปลูกศรดำเหมือนเดิม นี่นะฮะ ถ้าจะปรับให้มัน จางอีกก็ปรับได้ฮะนี่ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ สร้างเงานะครับสร้างเงาก็ กด วงกลมนี้นะฮะ เป็นวงรีแล้วปรับเป็นสีขาว ปรับเป็นสีขาวเสร็จนะฮะ ให้ Ctrl C เพื่อ Copy และ Ctrl F เพื่อให้วางทับอยู่ด้านบน จากนั้นตัวที่ Ctrl F แล้วเปลี่ยนสีครับ เป็นสีเทา
ไอ้แบบมันแรงมัน
เป็นสีเทานะฮะ แล้วก็ไปลูกศรดำนะ กด Alternate ค้างไว้แล้วมาย่อ เพื่อ Alternate ค้างเนี่ยเพื่อมันจะย่อเท่ากันซ้ายขวานั่นเอง อ่ะปล่อยมือปล่อยปุ่มกด Alternate แล้วก็ดันขึ้นมาตรงๆ แล้วคุม มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ฮะ ไปคำสั่งนี้ฮะคำสั่ง blend to ฮะ คลิกหนึ่งที แล้วก็ไป object แล้วก็ไป blend ไป make เลยก็ได้ฮะ จากนั้นเราก็เอาเงาไปซ้อน ถ้าเงามันทับอยู่อย่างนี้ ก็ไปคลิกขวา แล้วก็ arrange arrange แล้วก็ send to back เรียบร้อยครับ ก็ได้แตงโมมาหนึ่งลูกนะฮะลองทบทวนดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ